Vlog One Day ที่ สัญญาว่าจะกินให้น้อยลง น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลง ฮัลโหลอุ้ยอีนี่ก็คือกลายเป็นใครใครอะจำไม่ได้ <laughs> ใครอะใครอะ มาเข้ากล้องได้ไงหนู เดี๋ยวต้องไปเซ็นเซอร์หน้าทิ้งปะเนี่ย เดินเข้ามาแล้วช็อกทั้งคู่เลยโคตรน่ารัก ฮัลโหลสวัสดีทุกคน มาพบกันอีกแล้วกับ Vlog One Day ที่ สัญญาว่าจะกินให้น้อยลง งงๆปะเอ๊ะทำไมไม่มีอีพิมพ์ เพราะว่า นี่นะจ๊ะชีกำลังโขกอยู่นะจ๊ะ แบบจะออกมาสวยสู้สิ่งที่กูทำให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อุบาทมากมึงกล้าเนาะกล้าที่จะมั่น
<laughs> ทุกคนมีความกล้าโกโก้ ไม่ใช่อะไรนะทุกคนกูจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นดีวะ เฮียกูอยากให้ทุกคนได้เห็นท้องฟ้า เอ้ย ได้ว่ะ ทุกคนดูนะ ช่วงเนี้ยคือมันแดดมาทุกวันเลยเว้ย เราอยู่ๆวันนี้ที่เราตัดสินใจว่าเออเราว่างวันนี้มาถ่ายกันเถอะ มึงดูก้อนเมฆซะก่อนแล้วเมื่อกี้มึงกูออกมาคือลมแบบพายุอะ
นั่นแหละ
ข้างทางคือแบบ ใบไม้หมุนอะเพราะแบบมันเป็นลมพายุอะ
เช้านี้กูก็ตื่นเพราะพายุค่ะ
เฮี้ยมาก เฮี้ยมาก ทุกคนเอาใจช่วยเราด้วยสู้ๆสู้กับใครสู้กับตัวเอง
คิดว่ารอดหรือไม่ ไม่รอดกด1ไม่รอดอีกทีกด2ไม่รอดมากๆกด3
มึงนัดกันทำไมกด4 <laughs> หรอ ก็ตอนนี้เราทำการถ่ายคลิปเสร็จไปแล้วจำนวน1คลิป เอ๊ะหรือ2คลิป เอ๊ะ
กี่คลิป
<laughs> เอ๊ะ
ก็ไปดูเอาเอง
เพราะว่ามันออนก่อนคลิปนี้อยู่แล้วจ้า หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะซึ่งตอนนี้ฝนกลับมาตกอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะยังไง แต่ว่าตอนนี้หิวมาก ก็เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินกันเนาะจ้า บ๊ายบายจ้า ต่อแล้วเวอร์เฮ้ย วันนี้เป็นชายแท้ครับผม อย่างตึงครับจาน
เหี้ยอะไรเนี่ย
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เปียกปอนเวอร์
สุด
ตอนนี้ก็คือ สั่งของกินไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวได้มาแล้วอยากถ่ายให้ดูจ้า นี่นะจ๊ะ
ไม่หันไปฝั่งนู้น
ของกินมาซื้อ ของกินมาเสิร์ฟแล้ว นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็คือมุมอีนี่ก็คือย้อนแสงเวอร์ ไม่ได้เวอร์ นะครับ ครับ น่ากินมาก น่ากินมาก คุณแม่ นี่นะจ๊ะ อเมริกาโน่มะพร้าว ส่วนนี้ชาไทย ชาเย็น ชาส้ม ทุกคนเรียกว่าอะไร
ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่า ตันกาชาเย็นอะ สุดท้ายแล้วมันก็คือชาอะไรก็ได้ที่เย็นหรือเปล่าขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
มันคือชาอะไรก็ได้ที่เย็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ชาเย็นต้องเป็นสีส้ม
ไม่คือแต่ว่าเราไม่ได้บอกไงว่าชาอะไรคือถ้าบอกว่าเป็นชาไทยเย็นก็คืออันเนี้ย
ไม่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 ชาเย็น
ถ้าเกิดว่าเป็นชาอัสสัมเย็นมันก็คืออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นชาไต้หวันเย็นก็อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้า
ไม่ ไม่
มึงพูดมาโดดๆว่าชาเย็นสุดท้ายแล้วมันก็คือชาสุ่มชาอะไรก็ได้ที่ใส่น้ำแข็ง
ไม่ ไม่ชาเย็นต้องเป็นสีส้ม
และ
ไม่ใช่
ชาเขียวเย็นเนี้ยมันก็คือชาเย็น
ก็ไม่ ไม่ก็นั้นมันมี
มันแค่
specific ไงแต่เมื่อพูดว่าชาเย็นมันต้องเป็นสีส้มแล้วต้องใส่นมเข้าใจไหมทุกคน
ไม่แต่ว่านี่คือ
อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวหอมมาก เออมึงกูสงสัยทำไมผู้หญิงเป็นเมนเขาถึงบอกว่าไม่ให้กินน้ำมะพร้าว
ไม่รู้เหมือนแต่ว่ากูกินนะ
อ้าวแล้วเป็นไรไหม
ไม่
อ้าว ทุกคนเคยได้ยินความเชื่อนี้บ้างพิมพ์มาบาย
เอ้ยแต่ว่ากูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะป่วยหนักเท่าไหร่คือเป็นคนป่วยนะแต่ว่าก็เบากว่าคนอื่นอะก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบอุ้ยเลอะปาก ตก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 
กินก่อนจ้า
เฮ้ยมึงมันต้องซ่อนอันนี้ไหมอะแต่ว่ากูไม่กินนมอะ เอาวางไว้ก่อนนะ
มาเล่นบิงโกกันเถอะ เย้ สุ่มหยิบนะจ๊ะสุ่มหยิบ นี่จ้าอ้าวเกิน มึงมีกี่ใบสองอุ้ย
ไอ้สัส
อ๋อไม่ใช่ <laughs> โถ ไม่สวยละ หนึ่งใบหนึ่งใบ นี่ก็ หนึ่งใบหนึ่งใบ เอ้บิงโกกัน เอาเลย
14
14มี เฮ้58 58 58ไม่มี ทุกคนอีนั่นมันบินไปแล้วหนึ่งอันอ่ะ
ใช่
เรายังไม่ได้สักอันเลย คุณแม่ เต้นเหรอเต้นเหรอเต้นโชว์สิ คอยดูนะอีคนบินก่อนจะรอนาน
บาปมากเลยนี่ของกูคือว่าว่างเยอะมาก
อันเนี้ยก็คือบินไปแล้วหนึ่งอันแต่อันนี้ก็คือไม่มีเรื่องอันนี้นะแน่นเอียดอันนี้ก็คือเนี่ยน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง งง You know สมน้ำหน้าอยู่ในมุมย้อนแสงซะเลยสมน้ำหน้า มึงมันไม่โฟกัสมึงจริง
ได้มีหลายใบเกินมันก็ได้
เก่งมาจากไหน ก็แพ้ อย่างเธอ ทุกคนดูมันรอแล้วอะ มาทุกคนมาดูนี่นี่น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหลงเหลงอีกแล้ว กูงง อะไรวะ อุ้ยจากผักบุ้งโหลงเหลงในวันนั้นกูบิงก่อนมันเฉยหนึ่งอัน งง มันเป็นไปได้ยังไง
นี่แหละเกมมันวัดกันที่ดวง
เกมวัดดวง คุณแม่ปรากฏการณ์สำคัญ บิงพร้อมกัน เสมอแบบพร้อมกันเป๊ะ งง ทุกคนงง เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมวัดดวง เนี่ยชอบมาเล่นบิงโกตรงนี้มันสนุกดี นี่นะจ๊ะหลังจากเล่นอะไรกันได้บ้างแล้วชีคนนี้เขาจะถ่าย TikTok เขาจะเป็นดาว TikTok เวอร์
แต่ว่าก็ทำมาลงนี่แหละก็คือลงไปเวท
งงทำทำไม อ่ะก็เดี๋ยวไปช่วยชีถ่าย TikTok กันจ้ะ หนึ่งสองสาม เอา
ไม่ได้ยินนี่อะไรเลย
เอานะหนึ่งสองสาม
ตัด
ก็คือติดขากูมันติดขาผัวว่า
เฮ้ยดอกแต่ตากูพอกูแต่งตาเยอะแล้วแบบเยอะเวอร์อีสัส
ฮัลโหลอุ้ยอีนี่ก็คือกลายเป็นใครอะจำไม่ได้ ใครอะใครอะ มาเข้ากล้องได้ไงหนูเดี๋ยวต้องไปเซ็นเซอร์หน้าทิ้งปะเนี่ย
ใช่
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไป สักที่หนึ่งไม่บอกแล้วกันที่ไหนแต่ไปก็เห็นเองแต่ออกจากร้านมาแล้วจ้ะ go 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 อังเลยอังเลยอังเลย
อะไรวะ
เพลงบอลโลกไง อุ้ยมึงแสงที่นี่สวยเวอร์ผิวดีเวอร์มึงดู
อืม
ก็ตอนนี้มาอยู่ที่เอ๊ะห้างคุ้นๆนะเหมือนไม่เคยถ่ายที่นี่มาก่อนเลย
บ้าไม่เคย
ถ่ายมาแล้ว10 ล้านคลิปสัส ก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะจ๊ะ นะจ๊ะเห็นไหมวันนี้กินน้อยเชื่อเรา ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหมมองออกไป เดินเข้ามาแล้วช็อกทั้งคู่เลยโคตรน่ารัก อยากได้ทำไงดีซึ่งเขาบอกว่าเราจะต้องซื้อของ199 บาทเกือบถึง199เราจะแลกซื้อน้องหม้อได้ไง199 บาทเพราะงั้นภารกิจของเราคือกูจะซื้ออะไรให้ถึง199เจอกัน ก็คือเดินหาหนังสือนานมากว่าซื้อหนังสืออะไรดีวะจนสุดท้ายแบบเห็นเขาขายการ์ดโปเกมอนเราก็ไปซื้อการ์ดโปเกมอนดีเพราะว่าเผื่อเอามาเปิดทำคอนเทนต์ต่อเผื่อได้การ์ดอะไรเอาไปขายต่อแรงปะ เดี๋ยวลองไปดูว่าเขามีการ์ดแบบชุดล่าสุดขายไหมอะไรยังไงเผื่อเปิดได้อันแรอุ้ยตื่นเต้น
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
การ์ด promo มามีแล้วกะ
ไม่มีครับไม่ได้แล้ว
อ๋อเขาพี่เขาแจ้งเลยใช่ไหมคะว่าหมดแล้ว
ครับ
ระวันการ์ดค่ะ
อันนี้แลกซื้อได้ไหมครับ
อันไหนเอ่ย
อาจจะอยากแลกซื้อหม้อเนี่ยครับเพราะมันถึง199ใช่ไหม
ถึงค่ะเดวันการ์ดค่ะ
งั้นแลกซื้อหม้อครับไม่มีครับ
ปี มีเดวันมีเดวันที่เขายิงแล้วกับนี่เหรอ
มึงมีเหรออ่ะเพื่อนมีครับ
ได้ค่ะบอกเลย
<laughs> เพื่อน บอกเลยอ๋อให้สแกนเหรอ
เป็นสแกนนะ
ได้ค่ะ
นี้ อยู่ตรงไหนวะ
อ้าว
ถ้าใครอยากเอาหม้อ
อ่ะ <laughs> รีบเดินมาแต่ไกลเชียวนะ
ลูกค้าได้สาม
เฮ้
ไม่
ได้หม้อแล้ว ได้หม้อแล้วเกลียดกันคำว่าได้หม้อไงมันดูแย่เนาะ
ก็ไม่แย่นะถ้ามึงไม่คิดอะไร
เราชอบที่แบบกูซื้อการ์ดโปเกมอนเพื่อเอาของโปเกมอนอะ
เออ
ติ่งแค่ไหนคิดดู
แล้วแบบพนักงานเขาถึงขั้นว่า offer อย่างอื่นๆมาด้วยว่าแบบอันนี้แลกได้เหมือนกันนะคะ
เออ แต่ไม่เอาอะอยากได้หม้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวไหมหรือไงหิวยัง
อืม ก็นิดหน่อย5 โมงละ
เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกัน นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะคิมบับกับกิมจิชิเกะ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวสลับกล้องอร่อยมากใน food court โรบินสันทุกคนอร่อยมากมันมีร้านเกาหลีอยู่ร้านเดียวแหละ
คือ คนเกาหลีมากินจะบอกว่าอร่อยไหมก็ไม่รู้แต่คนไทยกินแล้วอร่อย
แต่คนไทยกินอ่ะอร่อย <laughs> มันถูกปากเราอะไรอย่างเงี้ยแหละ เราก็ แบบเราไปให้อะไรก็กินอ่ะเพราะราคามันก็ถูกดีแบบไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วก็แบบคุ้มค่าคุ้มราคา ดี ก็หลังจากที่เราไปซื้อตัว การ์ดโปเกมอนมาใช่ไหมเพื่อเราจะเอาหม้อ Pikachu เราก็จะมาเปิดกันซึ่ง ไม่เคยเปิดการ์ดมาก่อนเลยไม่เคยเปิดแบบ ไม่เคยสะสมอ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบถ้ากูเริ่มสะสมปุ๊บเดี๋ยวมันจะยาว
อืม
อันตราย
แล้วสุดท้ายก็ซื้อมาจนได้
เพราะว่าอยากได้หม้อไม่แต่คืออันเนี้ยเท่าที่กูทราบนะคือกูจำไม่ได้ว่าในเนี้ยในหนึ่งอันอ่ะ
อืม
มันในหนึ่งซองอ่ะมันมีกี่ใบอ๋อมี6ใบซึ่งเขาบอกมีการ์ดฟอยล์2ใบในซองซึ่งถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะเหมือนที่กูเคยดูเขาคนอื่นเขาเปิดกันนะ ใบสุดท้ายอ่ะ มันจะไม่ใช่เพราะงั้นอ่ะเวลาเปิดอ่ะเราแบบพลิกหลังใช่ไหมเราเอาใบสุดท้ายมาอยู่ข้างหน้าเราค่อยเปิดเพราะใบแบบใบปังๆอ่ะมันจะอยู่อันท้ายสุดพอดีอะไรประมาณนี้ มึงตื่นเต้นอ่ะกูว่าสั้นกูว่าจะอยู่ใน vlog <laughs> กูจะแกะยังไงให้ซองมันสวยดีวะ
มึงแกะๆไปเถอะ
มึง ก็อยากให้ซองมันสวยอ่ะ
มึงต้องน่าจะต้องใช้กรรไกรถ้าอยากให้สวยอะ
ข้างหลังไม่เป็นไรแต่แบบ ข้างอยากให้ข้างหน้ามันยังแบบอะไรอ่ะ
เออ
ตื่นเต้นว่ะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาเก็บเข้าซองเหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่มีซองเก็บไม่มีอะไรเลย
มึงต้องไปซื้อไอ้นั้นอะไร
แฟ้มอะนะ
ที่ใส่การ์ดอะมึง มันแบบมันของเกาหลีอะ แบบที่กูมีอะ สมุดการ์ด
ชื่ออันนี้คือตัวอะไรเวลโอเวลโอ เฮ้ยมึงมันก็วิบวับนี่
เอ้า
อ้าว อ้าว
เอาเรียบร้อย
อ้าวงงเวลโอวิบวับแล้วก็มีบัสคิปป้า
อุ้ยน่ารักจัง
เว็บคาร์ดเว็บคาร์ดนางเว็บคาร์ด
ตัวนี้น่ารัก
นางเว็บคาร์ดนะจ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อเนโอนิกแก อะไรอ่ะ เมกายันมากเว้ยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย ตรงไหนอ่ะ บาเด็กอุ้ยวิบวับวิบวับวิบวับ
น่ารักจัง
อ๋องั้นแสดงว่าใบสุดท้ายวิบวับไปแล้วโอเคงั้นไม่ต้อง มือสั่นอยากได้ของดีอ่ะจะกูจากคนดวงอย่างกูอ่ะกูให้มึงเปิดซองหนึ่ง
ให้กูเปิดเหรอ
เออ
กูเลือกกองนี้ได้ไหม
ให้มึงเปิดเลยซองหนึ่งคนดวงอย่างกูอ่ะมึงมันไม่มีทางได้ของดีอยู่วะ <laughs> เก็ตป่ะ
ไม่แล้วกูเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ดวงหมาเหมือนมึง
ไม่มึงอาจจะดวงดีกับสิ่งนี้ก็ได้มึงเปิดกาชาให้พี่มึงพี่มึงโอเคนี่
แต่เวลากูเปิดเองกูไม่เคยได้เลยนะ
ตื่นเต้นนะแม่ แล้วมีแค่3ซองเพราะว่าซื้อเพราะอยากได้หม้อ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ สาวอะไรวะสาวปิโซเดะเป็นการ์ด NPC เป็นการ์ดแบบการ์ดเทรนเนอร์ อะไรอ่ะ อ๋อเพรับเพรับเพรับ น้องนกแก้ว โอ้ยวินดี้ใช่ไหมกาดี้กาดี้กาดี้หรือวินดี้วินดี้ เฮ้ย นี่งอคางอตัวนี้สวยมาก ฟิเซอร์ฟิเซอร์
เฮ้ยอันนี้อะไรวิบวับไหม
วิบวับวิบวับวิบวับตัวนี้วิบวับ มันก็เป็นอินน้องแมววิบวับมันก็ยังไม่ได้ของแรงสักอันเลยทำไงดี
เออ เออนะซื้อเพราะเราอยากได้หม้อมึงอย่าไปคิดว่าอยากได้ของแร
แต่ก็อยากเอาไปขายต่อเข้าใจไหม ฉันก็อยากเอาไปจากฉันก็อยากได้ของแรเพื่อเอาไปขายต่อฉันจะได้กำไรจากการซื้อโม่ แรงปะ
หาเรื่องไอ้เรื่อง
แบบขายได้ประมาณ100ก็โอเคอะเข้าใจปะ อย่างน้อยมันก็คืนทุนนิดนึงอะจากการซื้อหม้ออะ
แต่ว่าพูดได้ไหมจี้
ว่า
คนโลภมักจะไม่ได้
กูตั้งสตาร์ทที่กลางโลกไปแล้วไง มึงกูฉีกพังไปแล้วอะทำไงดี ให้มันพังไปเถอะ
น่าสมเพชไอ้เหี้ย
กูมันจอมทำลายอยู่ละ แต่การ์ดมันแข็งอยู่นะไม่เคยจับการ์ดของจริงไม่คิดว่ามันจะแข็งขนาดนี้ ให้ครับอีกแล้ว
มึงวางดีๆนะมึงระวังนะ โต๊ะเพิ่งกินข้าวมา
ถ้ามึงได้การ์ดใบมามึงก็ไปซ้อนหลังนะ ไม่กูซ้อนให้แล้ว
อ๋อ
ผู้ตัดสินทำอะไรได้ อู้อันนี้เหมือนจะดีในการเล่นจริง ฮัตซัมซารูด ซารูด มึงก็กี่เกียร์มึงไม่ได้ของดีเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ว่า บายอีดอก พอจบแยก จ้ะก็วันนี้ก็จบแค่นี้แหละจบอย่างอารมณ์เสียเพราะเกลือ
แย่มาก
อีดอกเอ้ยไม่แต่ว่าเราจะไม่เกลือตรงที่ว่าเดี๋ยวเราดูคลิปหม้อ Pikachu ได้เลยน่าจะเป็นคลิปแบบต้มมาม่าไปแบบเมาไปกินไปกินไปเมาไป uncut อะไรอย่างเงี้ย feel แบบเปิดเพลงคลอ
แต่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหา topic มาหาแบบ
เพลงคลอคุย feel uncut แม่เราก็อาจจะเหมือนอีคลิป vlog อันนู้นไงที่แม่งแบบพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืม
แต่มันจะเป็น feel นั้นแหละแบบ กินมีเพลงคลอแบบชิลๆหรือเปล่านะก็
ถามว่าวันนี้กินน้อยลงหรือยัง ก็น้อยแล้ว
เอ้ยน้อยลงน้อยลงอันนี้น้อยลงจริงๆเมื่อเทียบกับวันนั้นน่ะทุกคนเห็นหรือเทียบกับ
ใช่ ไม่เทียบกับปกติวันนี้กินน้อย
ใช่ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาคอมเมนต์พูดคุยกันจ้าบาย